โอมือโชเปอร์สวัสดีค่ะลูกเนียงภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าเสเนสะที่บ้านพี่ๆเรียกว่าอะไรคะจะคล้ายชะอมเอามาทำเมนูอร่อยมากๆเลยค่ะ
ลูก และ กลิ่น
วันนี้หนูกับฟีฟ่าชวนกันไปเก็บลูกเนียงที่สวนของยายได้มาเยอะมากบรรยากาศดีๆแบบนี้ต้องทำเมนูอร่อยๆกินกันอีกแล้วค่ะสำหรับลูกเนียงภาษาเหนือเปิ้ลจะฮ้องว่ามาตึงยางเจ้านี้ก็เป็นท้ายฤดูแล้วนะคะบอกว่าสำหรับลูกเนียงปีนี้มีผลผลิตน้อยมากเลยค่ะพอแกะเปลือกออกมาข้างในก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะพี่ๆมีทั้งลูกใหญ่ลูกเล็กเลยนะคะ
บรรยากาศ สำ ตอน จะ พอ จะ
หนูกับฟีฟ่าก็ช่วยกันไปเรื่อยๆกว่าจะได้พอสำหรับทำเมนูวันนี้ฟีฟ่าตอนนี้ก็มาก่อไฟรอแล้วนะคะไม่รอช้าตั้งกระทะกันเลยค่ะนี้หนูก็แกะลูกเนียงคนเดียวส่วนฟีฟ่าก็มาเก็บใบชะพลูลูกเนียงพอได้เยอะแล้วเทลงไปในกระทะของเราเลยค่ะสำหรับลูกเนียงกว่าจะต้มสุกใช้เวลานานอยู่นะคะใส่ไม่หมดเพราะจะเก็บไว้ทำเมนูอื่นด้วยตอนนี้หนูใส่หมูลงไปแล้วจะได้ต้มสุกพร้อมกับลูกเนียงระหว่างนี้หนูก็จะมาตำพริกกับเกลือเม็ดนะคะจากหนูกับฟีฟ่าก็มียายอยู่บนบ้านบอกว่าสู้ๆค่ะปรุงรสชาติใส่พริกเกลือที่ตำไว้สักหน่อยแล้วก็ใส่ผงนัวนะคะต่อกันที่ขมิ้นอีกสักหน่อยนี้ใส่หน่อหวานด้วยเป็นหน่อไม้ที่ต้มแล้วค่ะ
จน ส่วน ไม่ ตอน ลูก สำ หนู ตอน ระหว่าง นอก มา คน มา วัน ต่อด้วย
ใส่เครื่องหอมมีเปลือกมะกรูดหอมแดงและพริกพอคนแล้วจะบอกว่ามาถึงขั้นตอนนี้หอมมากๆฟีฟ่าก็นั่งแกะลูกเนียงอยู่นะคะกำลังใจให้ฟีฟ่าด้วยนะสู้ๆถึงขั้นตอนสุดท้ายใส่ใบชะพลูลงไปคนให้เข้ากันแล้วก็รอสุกแค่นี้เราก็จะได้กินเมนูลูกเนียงอร่อยๆแล้วนะคะรอช้ายกลงมาจากเตาแล้วก็มาตักใส่ถ้วยต่อเลยค่ะเมนูลูกเนียงของหนูน่ากินไหมคะพี่ๆส่วนฟีฟ่ามาตักข้าวใส่ขันโตกรอเรียบร้อยมาแล้วค่ะสำหรับเมนูของเราในวันนี้หนูฟีฟ่าและยายก็หิวกันมากๆแล้วจะขอตัวไปกินข้าวกันก่อนนะคะสำหรับคลิปวิดีโอหน้าพี่ๆอยากให้หนูทำเมนูอะไรสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ
พอ ส่วน เป็น มา เพียง ไม่ เม ส่วน ได้ ส่วน เดี๋ยว สำ
บ๊ายบาย